ครับ
เห็นเดินระวัง คนนู่นไง
ปืนครับ
วิ่งขึ้นเต็มเลย น็อกหนึ่ง
เมื่อไหร่
นี่
Enemies ahead!
นี่ไปละ
Enemies ahead!
มีเรื่องเลย
ไหน
ไปเอาข้อมูลมาแล้ว
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
Don't give up. Your teammates can still recall you.
จบเลย
มีนะ ไม่ได้ประเด็นเลย
ไม่รู้ว่ามีใครมาออกก็ออกได้มันจะไปไหน
ผมมีเหรอต้องไปถอยไปเช้าสุก
โอ้ยเสียดาย
พอช่วยพอช่วยพอช่วย
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในมีตัวอยู่นะเนี่ยแค่วิ่งออกหมดแล้ว หรือมามีสีฟ้า
เราก็สุกมือ
Help!
ไม่นอเด้อสัตว์เอ้ย
ยิงได้ที่ไหน
ถอยเลยพี่ถอยเลย
ยิงโล่งเกิน
ถอยไป
สองตัว
พี่ขึ้นข้างบนตัวไม่ได้
ข้างหน้ามีอีก
โอ้ยโอ้สอง
เอาเกิน
ปล่อยปะ
Awesome.
เอาเลยเอาเลยสอง
Awesome.
ตัวนี้เลย
ยิงเลยตัวหนึ่งยิงเลยตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวหนึ่งโกดัง เดี๋ยวเรามาชุบเรามาช่วย
มึง
เป็นเบอร์สี่
Awesome. I'm recalling a teammate. Help!
ปล่อยเลย มีรถ
เพื่อนขี่รถไปปะ
ระวังด้วย
Watch out!
เต็ม
มันต้องไปแล้วครับผ่านฟันนี้ก็ได้
มึงสูบบ่ทันบ่เว้ย เอาสูบ
เย่เย่ เดินไปที่อื่นเลย
เนี่ยมอเตอร์ไซค์
Watch out!
มีกระทะมาด้วยโอเค โอเค สปัดเป็นมันเงี้ย โอ้ยเกิดไปแล้ว
Awesome.
ยาบอทยาไอ้สัตว์ แม่นบ่บอทวะ
ใส่ยาข้างในนะเพื่อน ยาอยู่ข้างในมาแล้วบอท
I'm recalling a teammate.
Awesome.
สุดยอดไปเลย
เอ็งนี่มันของแท้
Thanks.
ใช้มังกรท่า ไปเก็บของดีกว่า
အစိုးနေပေါ်မှာလာပြီ
มาเต้มาเต้
3 4กูเลย
ไหนวะ
ตัวมาไปหามึงเนาะ
I got supplies.
อ๋อเห็นอะไรอยู่แล้วก็เห็นมึงแล้วระวัง
I got supplies. Enemies ahead.
ไม่ใช่ตัวเดียว เคลียร์เป็นตี้เลย
Watch out.
สี่ตัว ล้อมไปทำไมมันล้อมมึงแล้วนั่นนะระวัง
อืม เออ
ก็ได้มารีบถอยเลย
Watch out!
กูถอยแล้วเหมือนกัน
ดัก ดักเอาเนี่ยมันก็
เปิด ไม่มีเปิดไม่มีหาของก่อน
Watch out!
วันนี้ยิงใครไม่ได้หรอก มันอยู่ไหนเปิดอยู่ไหนนะครับ
Watch out! Marked a location.
ตายเลยตายเลยตายเลย
Watch out!
ตายเลย บอกมันมีตัวเดียว
บนแล้วเพื่อนมี3ตัวนะ
มี
Watch out! Marked a location.
โอ้ยของไม่มีขี้เลย
Watch out!
มีแต่ AK
ยังไม่ต้องเอา อีกหนึ่งมา
AK ก็ได้วะ
สองตัวเว้นมายิงสุดดู
อยู่บนเขา
Watch out!
เขา
เข้า
วงซะ
บนเขาก็ยิงไม่ได้แล้ว มีแต่ AK ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง ไปวัยรุ่นเข้าวงกัน
ปืนอยู่ไหน
อย่างสื่อว่าคือ เดี๋ยวเอาเครื่อง
หาของโคตรยาก
ลงสองตัว
Help!
อ้าว
โอ้ยหน้าหีน้อย
Watch out!
เดินน้องอยู่หลังก้อนหิน ชิบหายนะเข้าวงนี้
This way to the play zone. Head toward this point.
โอ้ข้างหน้าข้างหลังนี่ตายเลย
รถพี่เดี๋ยวรถพี่รถด่าเลยอยู่
เกี่ยวฝั่งนู้น
ยิงกู
เอ้า รถขับเข้าไปมันไม่ยิงวะ
นู่นนู่น
เห็นแล้ว ที่เดียวกัน
มันสองสามนี่ข้างบนข้างบน
ทำไมนี่ไม่ยิงวะงง
ออกมาเบิ่งมัน
วาง
Help! Enemies ahead!
โอ้โหดักขนาดนี้เข้ายังไงวะ นอนตัวหนึ่งด้วย
เอาไปเลยเนาะ
มันยิงกัน
Thank you.
มูกูมีสอง
สามตัวเลยเย็บเปียด
มันอยู่บนหลังคาเว้ย
สามตัวเลยเพื่อนสามตัวสาม
แม่งตัวแม่
ตัว
Enemies ahead!
ไม่รู้ว่ะ
တက်ပေမှာတကောင်မှာ
เห็นแล้วสี่ตัวเลย
มันเอาให้แบบหลังคาล่อเลย
อ๋อมันจะเก็บของ
คนอื่น
อย่ายิงเนาะอย่าน็อก น็อกสองแล้วเนี่ย ก็ใส่กูเลย แล้วตัวสุดท้ายเพื่อน
Enemies ahead! Help!
อีเลยตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้ว
เอาวงสลิด
Awesome.
โอ้ออมหน้าออมหลัง อยู่หลัง เลย
Watch out!
กินยาอยู่ปะกินยาอยู่ เออไปก็ได้ จอบ
Help!
งานหลังตัวหนึ่ง
Awesome. Watch out!
หลัง
สัตว์ฟังหัว หัวเป็นรูเลย
คู่กับผมยิงอยู่นี่นะ บ่มี
Thank you.
สโมกกูมีสโมก กูเขาไปก่อนไหม
Awesome.
เออ
Let's fight together. Awesome.
USA เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
มันเป็นแบบ ไปกล่องมัน
Marked an enemy's death crate. Awesome.
เอาละครับ และเบอร์3เบอร์4 chicken สปาเกตตี้
ได้
I got supplies.
มันหนีบ้านไหน เหลือสามตัว โอ้วงอยู่ซ้าย
เอ้าเชี่ยววงเปลี่ยน ดวงหนึ่งครับ
Awesome.
นี่บอลลิงเมื่อไหร่มึงโล่งได้บ่
น่าจะม่วงในตัวนี้
ไอ้เว้น
แคมโบเดียส
Watch out!
หลังต้นไม้นี่
Watch out!
และ ต้นไม้กลางๆอยู่นะ
เอ้าโดน
Awesome.
อยู่หลังคนดีๆก็ไม่อยู่เนาะ
Help!
ไง ชุบได้เบอร์สี่
มันอยู่ไงล่ะ
Watch out! Watch out! Marked a location.
ไปช่วยก่อนครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
Awesome.
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
ปล่อย
น้องที่น้องอย่ามาซ่อนนะน้อง ร้อย ประจบบนช่อง KPL